อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของ Wonder Man ครับ ตัวละครที่มีมานานแล้วในจักรวาลมาเวล แล้วก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วละครับว่าตัวละครตัวนี้จะสร้างเป็นซีรีส์ที่จะมาฉายที่ช่อง Disney Plus ใน MCU ของเรานี่เองครับ ถือได้ว่า Wonder Man นั้นเป็นตัวละครที่มีต้นกำเนิดซับซ้อน แล้วก็สามารถเชื่อมโยงเข้าสู่ MCU ได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยจากเว็บไซต์ The Hollywood Reporter เนี่ยได้ออกมารายงานว่า MCU จะทำซีรีส์เรื่อง Wonder Man ลงที่ Disney Plus ครับ ซึ่งก็ได้ผู้กำกับจาก Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings อย่าง Destin Daniel Cretton รวมถึง Andrew Grace นะครับ ที่เป็นหนึ่งในทีมเขียนบทของซีรีส์เรื่องนี้ครับ ที่เขาฝากผลงานเรื่องราวมากับซิทคอมซีรีส์ Brooklyn Nine-Nine และก็ซีรีส์ Community ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ใน comic Avenger ตอนที่ เก้า นะครับ Wonder Man เนี่ยได้ปรากฏขึ้นครั้งแรกที่ comic เล่มนี้ครับ ในฐานะวายร้าย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ ดี ซี มีการพาดพิงถึงความคล้ายคลึงกับชื่อ Wonder Man เนี่ย ซึ่งก็ทำให้ทาง Marvel นั้นตัดสินใจที่จะเบรกเรื่องราวของ comic Wonder Man เอาไว้ครับ ต่อมาในยุค เจ็ดสิบ ครับ ตัวละคร Wonder Man ก็กลับมาโลดแล่นอยู่ใน comic อีกครั้งหนึ่งในฐานะฮีโร่นั่นเองครับ ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นที่รู้จักในนาม Simon Williams ครับ หนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง The West Coast Avengers แม้ว่าปัจจุบันนะครับ หลายคนจะรู้จัก Wonder Man ในฐานะฮีโร่มากกว่าการเป็นตัวร้ายในอดีตครับ แต่เรื่องราวของ Wonder Man นั้นก็ยังมีความสัมพันธ์กับตัวละคร Scarlet Witch รวมถึง Vision อีกด้วยนะครับ ณ ตอนนี้ซีรีส์ Wonder Man ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนาบทและก็วางโครงเรื่องนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนครับ คลิปนี้อัครจะมาเล่าเรื่องราวของ Wonder Man รวมถึงประเด็นความเชื่อมโยงต่างๆที่เกิดขึ้นของ Wonder Man ใน MCU และก็ใน comic นะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามคลิปนี้ครับ มาพูดถึงที่มาและก็ประวัติตัวละครของ Wonder Man ครับ ก่อนที่ Simon Williams จะมาเป็น Wonder Man เนี่ย เขาก็เป็นลูกชายของเจ้าของโรงงานที่ผลิตยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับ ภายใต้ธุรกิจที่ชื่อว่า Williams Innovation นั่นเองครับ ซึ่ง Williams Innovation นั้นก็เป็นคู่แข่งกับ Stark Industries ครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นผู้สืบทอดกิจการนี้ต่อจากครอบครัวครับ แต่โชคร้ายครับที่ถูกตัดสินให้จำคุกในข้อหายักยอกทรัพย์ แน่นอนครับ Simon Williams สามารถออกจากคุกได้จากการช่วยเหลือของอามูราหนึ่งในลูกน้องของ Baron Zemo นะครับ ที่ Baron Zemo ต้องการตัวเขาเพื่อมาเข้าร่วมทีมนั่นเองนะครับ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับทำให้ Simon Williams เนี่ยตกลงที่จะเข้าร่วมทีมกับ Baron Zemo ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Baron Zemo เป็นหัวหน้าทีม The Master of Evil ครับ แต่การที่ Simon Williams จะเข้าร่วมทีมได้นั้นเขาต้องมีพลังก่อน ซีโมจึงเสริมพลังของเขาด้วยรังสีไอออนิกนะครับทำให้เขานั้นมีความสามารถเหนือมนุษย์อย่างมหาศาลทำให้เขานั้นได้กลายเป็นวันเดอร์แมนตั้งแต่ตอนนั้นครับแต่การเป็นวันเดอร์แมนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องได้รับเซรุ่มทุกสัปดาห์เพื่อกระตุ้นพลังในตัวเขาไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะตายได้นั่นเองครับจากนั้นภารกิจของวันเดอร์แมนก็ถูกส่งตัวไปแทรกซึมเหล่าอเวนเจอร์สครับซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเขาต้องจำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์ต่างๆกับเหล่าอเวนเจอร์วันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะหักหลังพวกอเวนเจอร์สได้ครับท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลยไม่กลับไปหา Baron Zemo ครับและนั่นจึงทำให้เขาต้องขาดการฉีดเซรุ่มกระตุ้นตัวเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องตายถูกไหมครับแต่แล้วผลปรากฏว่าเขาไม่ตายครับเขาอยู่ในอาการโคม่าเนื่องจากพันธุกรรมในร่างกายของเขานั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนั่นเองครับ Simon Williams หรือวันเดอร์แมนเนี่ยก็มีน้องชายคนหนึ่งชื่อว่า Eric Williams ครับซึ่งต่อมาอีริกก็คือวายร้ายที่ชื่อว่า Grim Reaper นั่นเองนะครับโดย Grim Reaper ก็นำร่าง Simon Williams ที่โคม่ามาแช่แข็งเอาไว้นะครับณตอนนั้นเนี่ยอัลตรอนกำลังสร้าง Vision ขึ้นมาพอดีครับ Eric Williams ก็ได้ตกลงกับอัลตรอนครับว่าจะเอาคลื่นสมองบางส่วนของ Simon Williams เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง Vision นั่นเองครับจากนั้นในเวลาต่อมาเนี่ยวันเดอร์แมนก็ฟื้นตัวกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของเขาอีกครั้งหนึ่งจากตัวละครที่ชื่อว่า Living Laser ครับไซมอนสับสนตัวเองอยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่า Living Laser ได้ครอบงำจิตใจเขาและก็สั่งให้เขาเนี่ยกลับไปทำลายพวกเหล่าอเวนเจอร์อีกครั้งหนึ่งในขณะนั้นเนี่ย Living Laser ก็สวม Serpent Crown ครับหรือที่เราเรียกว่ามงกุฎอสรพิษนั่นเองครับซึ่งต่อมา Wonder Man ก็ควบคุมตัวเองได้นะครับแล้วก็กลับไปร่วมมือกับเหล่าอเวนเจอร์ต่อสู้ Living Laser เพื่อทวงคืน Serpent Crown กลับมาครับโดย Serpent Crown หรือมงกุฎอสรพิษนี้นะครับเป็นไอเทมหนึ่งที่มีประวัติมาอย่างยาวนานของจักรวาลมาเวลสร้างขึ้นในยุคดึกดำบรรพ์หรือยุค Lemuria นั่นเองครับซึ่ง Lemuria ก็คือทวีปหนึ่งของมนุษย์ยุคก่อนนะครับที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีความอุดมสมบูรณ์มากมายและก็หายสาบสูญไปในห้วงมหาสมุทรซึ่งเรื่องราวของ Lemuria นั้นเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับเนมอร์ด้วยครับรวมถึงมงกุฎอสรพิษนี้ก็เกี่ยวข้องกับเนมาร์ด้วยเช่นกันนะครับกลับมาที่เรื่องราวของวันเดอร์แมนครับหลังจากที่อัลตรอนกำลังจะสร้าง Vision นะครับแล้วก็ได้คลื่นสมองบางส่วนของเขามาจาก Grim Reaper เนี่ยนั่นก็ทำให้ Vision กำเนิดขึ้นและก็มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นจากคลื่นสมองของวันเดอร์แมนนั่นเองครับซึ่งในซีรีส์ WandaVision เองเนี่ยก็มีฉากหนึ่งนะครับที่เป็นแอนิเมชันรูปหมวกของ Grim Reaper ซึ่งนั่นก็เป็น Easter egg ที่พูดถึง Grim Reaper ครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ Vision นั้นได้มีชีวิตอยู่ใน comic นั่นเองครับเหมือนว่าวันเดอร์แมนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ในเชิงผู้ให้กำเนิด Vision ใน comic นะครับและก็เทียบความสัมพันธ์เป็นพี่ชายของ Vision นั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยวันเดอร์แมนยังเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ Scarlet Witch ซึ่งก็ดูเหมือนว่าใน MCU นั้นต้นกำเนิดของ Vision จะไม่ได้มาจากคลื่นสมองของ Simon Williams ครับเพราะ Vision เกิดจาก เอ ไอ ของ Tony Stark หรือ J.A.R.V.I.S นะครับรวมร่างเข้ากับ Mind Stone ที่อยู่ในคทาของโลกิและร่างของ Vision ที่ทำจากไวเบรเนียมนั่นเองครับต่อมาในยุค แปดสิบ เนี่ยตัวละครวันเดอร์แมนก็ได้ร่วมมือกับ Hawkeye ก่อตั้งทีม The West Coast Avengers ครับ ซึ่งเรื่องราวบางส่วนของ The West Coast Avengers นั้นมีความเกี่ยวข้องกับการสร้าง White Vision ใน comic ครับ โดยในขณะที่ Simon Williams ย้ายไปที่ลอสแองเจลิสนั้นเนี่ยเขาก็มีอาชีพเป็นสตันท์แมนและก็เป็นนักแสดงตัวประกอบในฮอลลีวูดครับ ในช่วงหนึ่งที่ White Vision กำเนิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นหุ่นยนต์ที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกนะครับ และเหล่าอเวนเจอร์เองเนี่ยก็ต้องการนำคลื่นสมองของ Simon Williams หรือวันเดอร์แมนเนี่ยมาใส่ให้กับ White Vision เพื่อช่วยให้ White Vision นั้นมีความทรงจำและก็มีความนึกคิดเหมือนกับ Vision คนเดิมครับ แต่แล้ววันเดอร์แมนก็ปฏิเสธครับ เพราะเขานั้นเนี่ยกำลังหลงรักในตัว Scarlet Witch แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ Vision ก็กลับมาเป็นตัวตนเดิมของเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ด้วยคลื่นสมองของวันเดอร์แมนนั่นเองครับ ซึ่งใน MCU นั้นเนี่ย White Vision ถูกสร้างโดยองค์กร สอดนะครับในโปรเจกต์ของผู้กำกับเทเลอร์เฮเวิร์ดนั่นเอง ซึ่งจากซีรีส์ WandaVision เนี่ยเขาก็นำร่างซาก Vision ที่ธานอสเอา Mind Stone ออกมาจากหน้าผากของเขานะครับในเหตุการณ์ Avengers Infinity War เนี่ยมาประกอบเข้าไปใหม่ครับ แล้วได้รับการกระตุ้นจากพลังงานจากโดรนที่ได้ผ่านเข้าไปใน Hex ของวานด้านะครับ โดยองค์กรสอดเนี่ยก็สร้าง White Vision ขึ้นมาเพราะใช้เป็นอาวุธสังหารวานด้า และเขาเองก็ถูกซ่อนความทรงจำของ Vision ไว้ทั้งหมดด้วยครับ แต่จากเหตุการณ์ในซีรีส์ WandaVision เนี่ยก็ทำให้ความทรงจำของ White Vision กลับคืนมาครับ จากตัว Vision ที่วันด้าได้สร้างขึ้นในเวสต์วิลหรือใน Hex นั่นเองนะครับ โดยมีการใช้ปัญหาชาวที่เกี่ยวกับเรื่องเรือของ Theseus หรือ Ship of Theseus นั่นเองครับ เมื่อ White Vision เนี่ยรื้อฟื้นความทรงจำตัวเองทั้งหมด แล้วก็รู้สึกตัวเองว่าเขาคือ Vision อีกคนหนึ่งเนี่ย White Vision ก็บินหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับ
ฉันคือ Vision
และนี่ก็คือเรื่องราวของ White Vision คร่าวๆใน MCU นะครับ นอกจากนี้ครับ Wonder Man ก็เป็นคนใจบุญช่วยเหลือสังคมและอยู่ในวงการการกุศลนะครับ ในช่วงที่เขามาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาก็ได้ให้ทุนแก่องค์กรการกุศลที่ไม่แสวงหากำไรครับ ที่เรียกว่า Second Chance รวมถึงยังเข้าๆออกๆทีม Avenger เป็นสมาชิกบ้างออกจากสมาชิกบ้างแล้วก็เข้าไปใหม่บ้างนะครับ แน่นอนครับตัวละคร Wonder Man นี้ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจาก Stan Lee Jack Kirby และก็ Don Heck ครับถือว่าตัวละคร Wonder Man เป็นตัวละครที่เก่าแก่มากอีกตัวหนึ่งในจักรวาลมาเวลนั่นเองครับ มาพูดเรื่องพลังของ Wonder Man กันบ้างนะครับ แน่นอนครับพลังของเขามาจากพลังงานไอออนิก ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองของ Baron Zemo นะครับ ความสามารถของ Wonder Man นั้นเนี่ยเปี่ยมไปด้วยพลังของรังสีไอออนิกที่มีอยู่มากมายในตัวเขาครับ รวมถึงความแข็งแกร่ง มีความเร็วที่เพิ่มขึ้น การบินที่โฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ มีความคงกระพัน รักษาตัวเองได้ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ การ teleport การเปลี่ยนแปลงขนาดได้ และก็มีความเป็นอมตะครับ เพราะว่ารังสีไอออนิกนั้นเนี่ยส่งผลต่อเซลล์ของร่างกายในตัวเขานะครับทำให้เขามีภูมิคุ้มกันต่อการแก่ชราโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็การติดเชื้อจากโรคต่างๆได้นั่นเองครับต้องบอกว่าพลังของ Wonder Man นั้นมัน wonder จริงๆนะครับไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้เลยครับเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยพลังงานไอออนิกนั้นก็ทำให้เขาไม่ต้องกินไม่ต้องนอนและก็ไม่ต้องหายใจด้วยก๊าซออกซิเจนเหมือนกับเราด้วยนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับไม่ต้องดื่มน้ำเพื่อดำรงชีวิตสามารถอยู่ได้ทุกสภาวะบนโลกใบนี้นะครับทั้งในอวกาศใต้น้ำและก็ในสภาวะที่วิกฤตรุนแรงต่างๆครับเรียกได้ว่าล้ำเกินไปแล้วใครจะมาต้านล่ะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันต่อไปครับว่าใน MCU นั้นจะมีการนำเรื่องราวของ Wonder Man มาตีความอย่างไรนั่นเองครับเขาอยู่ได้ทุกสภาวะอย่างนี้ไม่แปลกครับที่เขาจะทำงานเป็นดาราตัวประกอบหรือเป็นสตันท์แมนนั่นเองครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของเบาะแสของ Wonder Man ใน MCU กันบ้างนะครับเพราะว่าตัวละคร Wonder Man นั้นเกือบจะได้ปรากฏอยู่ในหนัง Guardians of the Galaxy Volume ทู ครับเนื่องจากเจมส์กันเนี่ยพยายามนำนักแสดง Nathan Fillion เนี่ยนะครับนักแสดงคู่บุญของเขาเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวละครของ MCU อย่าง Wonder Man นั่นเองนะครับเขาก็ได้วางบทให้นาธานเนี่ยเล่นเป็น Simon Williams ในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดนั่นเองครับซึ่งก็ได้มีการถ่ายฉากของนาธานในบทบาทของ Simon Williams อยู่หลายฉากแล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย footage ต่างๆหรือเรื่องราวของเขาใน MCU นั้นถูกตัดออกไปทั้งหมดครับซึ่งเจมส์กันก็ได้ทำโปสเตอร์ของ Simon Williams เลียนแบบหนังเรื่องอื่นๆมากมายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบทของอาร์กอนนะครับตัวละครหนึ่งในมาร์เวลที่ Simon Williams นั้นมารับบทเล่นโดยมีการถ่าย footage ต่างๆออกมาแล้วด้วยครับแต่ฉากนี้ก็ถูกตัดออกไปซึ่งโปสเตอร์หนังเรื่องนี้เนี่ยก็เลียนแบบหนังเรื่อง Conan the Barbarian ครับนอกจากนี้ก็ยังมีโปสเตอร์หนังที่เล่าเรื่องราวของ Tony Stark ที่แสดงโดย Simon Williams นะครับเลียนแบบหนังเรื่อง Steve Jobs นั่นเองครับหรือหนังเรื่อง Hulk Son ภาคสองครับที่เลียนแบบหนังเรื่อง Horns นั่นเองครับหนังเรื่อง Oh Rebecca นะครับเลียนแบบหนังเรื่อง Definitely Maybe ครับที่แสดงโดยไรอัน เรโนนั่นเองส่วนหนังเรื่อง Red Before Arrival เนี่ยนะครับก็เลียนแบบหนังเรื่อง Inception แล้วก็หนังเรื่อง Toxic Janitor ทู ครับที่เลียนแบบหนังเรื่อง The Toxic Avengers นั่นเองครับคำถามที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือ Nathan Fillion เนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร Simon Williams ของ MCU หรือไม่นะครับแม้ว่า footage ต่างๆที่เขาได้ทำงานร่วมกับ MCU นั้นยังไม่เคยปรากฏออกสู่สาธารณชนนะครับแต่ซีรีส์เรื่อง Wonder Man ก็ยังไม่มีการประกาศรายชื่อนักแสดงที่จะมารับบทนี้แต่อย่างใดครับดังนั้นเราต้องมาลุ้นกันต่อไปแล้วก็ติดตามข่าวข่าวของซีรีส์เรื่องนี้กันต่อไปครับและเจมส์กันก็เคยบอกว่าในหนังสั้น Guardians of the Galaxy Holiday Special นั้นก็จะมีการเปิดตัวตัวละครที่สำคัญของเรื่องราวใน MCU ด้วยครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นอดัมวอร์ล็อกหรือ Wonder Man ก็เป็นได้ครับซึ่งหนังสั้น The Guardians of the Galaxy Holiday Special นี้นะครับจะสตรีมมิ่งที่ Disney Plus Hotstar จำนวนหนึ่งตอนในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีนี้นั่นเองครับห้ามพลาดเรื่องราวสำคัญนี้ของ MCU เลยครับเพราะว่าจะมีความยาวประมาณ สี่สิบ นาทีนั่นเอง ทีนี้เรามาวิเคราะห์ครับว่าตัวละคร Wonder Man เนี่ยจะเข้าสู่ MCU อย่างไรนะครับ การนำตัวละครอย่าง Wonder Man เข้ามาใน MCU นั้นเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องยากครับ ขึ้นอยู่กับการวางโครงเรื่องในปัจจุบัน ว่าจะให้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของตัวละครตัวใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Scarlet Witch White Vision Hawkeye หรือ Baron Zemo ครับ ณ ตอนนี้เนี่ยถือว่าตัวละครที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้มีความสำคัญต่อ MCU ยุคหลังๆ มากนะครับ เพราะทั้ง สี่ คนนี้มีความเกี่ยวข้องกับ Simon Williams หรือ Wonder Man ใน comic นั่นเองครับ แต่ถ้าจะให้เราวิเคราะห์นะครับ ณ ตอนนี้ Scarlet Witch เนี่ยมีชะตากรรมที่ห่างไกลจากตัว Wonder Man มากๆครับ เนื่องจากจุดจบของ Wanda ในเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั้น เป็นที่ทราบดีครับว่าเราต้องให้เธอพักตัวละครตัวนี้ไปสักหน่อยครับ ส่วน White Vision หรือ Vision เองเนี่ย เรื่องราวความเกี่ยวข้องกับเขาก็ถูกฉีกทางออกไปจากใน comic มากเลยนะครับ เพราะว่า White Vision และก็ Vision นั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคลื่นสมองของ Wonder Man เหมือนใน comic ตามที่ผมได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นเลยครับ แต่ถ้ามองกลับกันเนี่ย Wonder Man อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ White Vision กลับมาอีกครั้งใน MCU ก็เป็นได้นะครับ ส่วน Hawkeye เองเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่เป็นไปได้ที่จะดึง Wonder Man เข้าสู่ MCU ครับ เพราะว่าถ้า MCU เล่นเรื่องทีม The West Coast Avengers เนี่ยในฐานะที่เขาทั้งคู่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งทีมนี้ นั่นก็อาจจะทำให้ Hawkeye ดึง Wonder Man เข้ามาสู่ใน MCU ได้ไม่ยากครับ ส่วนตัวละคร Baron Zemo ครับ ถือเป็นอีกกุญแจสำคัญหนึ่งในการแนะนำตัวละคร Wonder Man ใน MCU นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ถูกปูทาง และก็เพิ่มเรื่องราวของเขาใน The Falcon and the Winter Soldier มาแล้วครับ ณ ตอนนี้นะครับเราเดาว่า Baron Zemo คือหนึ่งในทีม Thunderbolt ครับ ทีมวายร้ายกลับใจที่ MCU นั้นประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะทำทีมนี้นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยทีม Thunderbolt กำลังรวบรวมสมาชิกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอห์นวอลเกอร์ ยู เอส Agent เยเลนาเบโลวา หรือแม้แต่ Taskmaster เองจากหนังเรื่อง Black Widow เนี่ยก็ได้ข่าวว่าจะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้ครับ ตัวละคร Ghost จาก Ant-Man and the Wasp ครับ รวมถึง Abomination นะครับ ตัวละครจากหนัง The Incredible Hulk และก็การปรากฏตัวล่าสุดจากหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings ร่วมกับ Wong และ Abomination เองก็ได้ปรากฏอยู่ในซีรีส์ She-Hulk ในอนาคตด้วยนั่นเองครับ รวมถึงบักกี้ของเรานะครับ Winter Soldier ถือว่าเป็นฮีโร่สาย dark อีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ครับ อีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะมาอยู่ในทีมนี้นั่นก็คือ White Vision ครับ อีกตัวละครหนึ่งที่ดูเหมือนว่าอาจจะเข้ามานะครับ นั่นก็คือ Deadpool ครับ ทีม Thunderbolt เนี่ยก็ต้องติดตามข่าวกันอีกต่อไปเช่นกันครับ แต่ Baron Zemo อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ Wonder Man ในฐานะที่เป็นตัวละครที่ทำให้ Simon Williams กลายเป็น Wonder Man นั่นเองนะครับ และความน่าจะเป็นอีกทางหนึ่งก็คือการที่ Simon Williams มีธุรกิจและอาวุธยุทโธปกรณ์ของพ่อของเขา และก็เป็นคู่แข่งกับ Stark Industries ครับ ซึ่ง Wonder Man อาจจะเข้ามาใน MCU ในเชิงของการแก้แค้นบริษัท Stark Industries นะครับ เพราะว่า Stark Industries อาจจะทำให้บริษัท Williams Innovation นั้นเสียผลประโยชน์ก็เป็นได้ครับ ดังนั้นเรื่องราวของ Wonder Man หรือ Simon Williams ต้องติดตามกันต่อไปครับว่า MCU จะนำตัวละครตัวนี้เข้ามายังจักรวาลนี้อย่างไรครับ เอาเป็นว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลคร่าวๆนะครับ กับเรื่องราวของซีรีส์ Wonder Man ที่จะเกิดขึ้นใน MCU ในอนาคตนี้ครับ ยังไงแล้วเนี่ยใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Simon Williams หรือ Wonder Man นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าหากเราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ